ตัวคลิปไปไหน ซึ่งเอ่อผมจะเล่น Zombie Catcher ก่อนเป็น Bloody Harry ใช่ไหม แต่พอดีว่า Zombie Catcher วันนี้มีอัปเดตใหม่เว้ย แล้วผมก็เลยไปเล่น Bloody Harry แทนนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดูเหมือนจะเป็นอะไรที่โชคร้ายมากเลยเงี้ย อดเล่น <laughs> นึกว่ามันออกเกมไงมันมีอัปเดตใหม่นี่เอง
I'll see what I can do with your piddly little gun.
ที่เพลง Bloody Harry มันก็เป็นแบบ สไตล์เป็นเพลงบอส Zombie Catcher เลยครับทุกคน ถ้าที่คนฟังดีนะ มีเพลงเต็มด้วยนะเนี่ย
Mm, baby, yeah. Mm, baby, yeah.
เอาไว้ มาได้เวลากำจัด ฉันจะกำจัดพวกแกเจ้าพวกซอมบี้ผัก ฉันจะลงโทษแกว่าแกทำอะไรฉัน
You gonna clean this mess up?
แกบังอาจทำอะไรฉัน แกบังอาจฆ่าฉันเอง แกฆ่าฉันหลายรอบแล้ว นี่ไงได้เลื่อยพลาสมามาแล้ว
Up.
แต่มันต้องไปอัพไอ้ก่อนจะได้มาก็คือเราต้องไป ไปอัพไอ้เลื่อยก่อน อันดับ อัพไอ้ดาบเลเซอร์เป็นเลื่อยก่อนแล้วก็เป็นอันนั้น
Oh.
โอ้ไอ้พิกเวนนี่ อ่าพอมันเป็นบั๊กใช่ไหมคือ เลื่อยพลาสมาที่ปิดมันโล่งเลยอะไรอย่างเงี้ย ไอ้พิกเวนเนี่ยทำอะไร ฉันรู้แล้วไอ้พิกเวนเนี่ย
You gonna clean this mess up?
เจ้าคลิกตัวกลมๆเนี่ยเดี๋ยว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 โดน ไอ้มะเขือม่วงไม่ต้องมายุ่ง นี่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 
I got more cool.
โอ้แครอทสองตัวเอ้ย มะเขือม่วงจะฟันกู อ้าวอ้าวชิบหายแล้วเออกูรอด รอดว่ะ กูนึกว่าจะไม่รอด
Oh no, muerte.
โอ้ย
Adios.
ไม่มาอยู่ข้างหลังด้วยเหี้ย คืออุปสรรคมันเยอะแล้วมันก็ มันก็เลยยากไง จะผ่านไงวะเนี่ย ทุกคนอุปสรรคเกมนี้มันเยอะอะเออ ก็ไม่ได้เหมือนเกมอื่นหรอกเอ้ยลืมไปกูอุปสรรคเกมแบบยากๆมันก็มีอุปสรรคเยอะเหมือนกันนะ อย่างเช่นครับพีเอส
Leave no man behind.
เชสเตอร์ เมดิตันโฟร์แล้วก็โทฮูอะไรเงี้ย
Come on. Move, baby, move.
ยากนะคน อย่าไปเล่นนะครับ
Right outside.
ผมบอกว่าเล่นเกมง่ายๆพอแล้วแต่อย่าไปเล่นเกมยากๆอันนี้ความยากนี่ปานกลางครับไม่ได้ยากมากครับ
You stay put.
มาดูสิ โอ้ย
Oh, yeah.
ลูกซองมันยิงช้าลืมไปไอ้นี้มันผม ผมมี auto shoot แล้วนี่ เออ จะไปกดครั้งเดียวไม่ได้นะทุกคน ตอนเนี้ย
Let's cook some.
ถ้ามีคอมพิวเตอร์เลยว่าอย่างหนึ่งแต่ผมไม่มี เมื่อก่อนก็ยัง
Gonna clean this mess up.
เมื่อก่อนก็ยังมีอยู่ ตอนนี้ไม่มีแล้ว แท็บเล็ตก็เสีย คอมก็เสียแล้วโอ้ เศร้าเลย คลิปเกมโอทำไปก็ เวลา ไอ้ที่พวกแกเนี่ย จะเอาชนะฉันได้หรอไม่มีทางหรอก
I'm bleeding. Ah, you lost something. Dang it.
อืมไม่ได้ว่ะ ถึงเวลาเลยแหละ ถ้ามันยังไม่ลุยพอนะไอ้นี่พวกนี้ ไอ้พวกเรามีผักเวนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแน่
Chop, chop, chop.
สงสัยต้องใช้ปืนที่ผมไม่ได้อัพดิ อันนี้ไม่ได้อัพกระสุนครับเพราะ ไอ้กระสุนอื่นมันยังไม่ถึงหนึ่งพันเลยอะครับเออผม ผมรอมันครบก่อนแล้วมันก็ไม่ได้ไงอะไรเงี้ย คือมันให้ผมอัพเลยไง คือมึงจะแนะนำกูมาทำไมพวกเนี้ย เนี่ยแล้วเกมก็กระตุกเลยนะมัน ไอ้ไม่หยุดวะ ให้พี่เวนมันสตันกูอะโอ้ยหายเอ้ย อืม คือเราจะหยุดมันไม่ได้เลยเนี่ย
Chop, chop.
เกมผมกระตุกง่ายด้วย ผมไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย เออผมซื้อโทรศัพท์ใหม่มาผม ผมเล่นไง ตอนเนี้ยมันเก่าเว้ย เออเออ
You gonna clean this mess up? Come here. Clean your
ผมว่าจะซื้อเลโนโวเลเติ้ลไวเจ็ดศูนย์เล็กซีนแท็กแต่ พ่อผมไม่ซื้อมาให้ไง เบื่อเลยเบื่อกับรุ่นเก่าเนี่ย ผมก็ไม่อยากถ้าผมไปเล่นเกมนี้ผมก็ไม่อยากโดนพี่เวนมาสตันอีกเออ ไอพี่กลมๆมันน่ะ เบื่อและด่านนี้มันยากจริง ยากครับยากยากยากโอ้ย ไม่มีเกมไหนที่มันง่ายเกมนี้แหละ ความยากนี่คืออืม คือจะว่าไปด่านแรกๆมันก็ง่ายนะแต่ด่านหลังๆมันยากไง เวลาอัดคลิปเนี่ยมันจะกระตุกเว้ย
Chop, chop, chop.
อืม เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ไม่ผ่านนะอย่างนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านแสดงว่าไม่ผ่านยัง ยังไม่ได้นะครับอ่า ถ้าไม่ผ่านอย่างนี้ แสดงว่าไม่นับว่าจะผ่านได้ไง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีว่าจะผ่าน เดี๋ยวผมไปดู achievement ที่ผมได้มาก่อน เอาไว้ให้ทุกคนดูเลยว่าคืออะไร มันภารกิจอะมีแค่เนี้ย อืม ใกล้แล้วครับแล้วก็โอ้ อืมดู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  อันนี้คือ achievement ทั้งหมดที่ผมได้มานะครับแล้วก็เป็นประมาณนี้เลย และพวกที่ยังไม่ได้ได้มาเนี่ยคืออะไรครับเออ อืมอืม อืม โอ้โหเล็กเออ ห้าพันคอยเหรอ คิวยี่สิบห้าอีกที่โอ้โห ค่าศัตรูห้าร้อยสองร้อยห้าสิบตัวใช่ไหม
Chop, chop,
ยังไง achievement ก็ไม่ผ่านง่ายหรอก บอกเลย achievement ผ่านยากครับอ่ะโอเค จะง่ายได้ไง แค่ก็เคลียร์เนี่ย ที่ผมจะ no damage เกมนี้ไม่ได้ไง ยังไงก็ no ไม่ได้นี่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  คุณทำอะไร อ้าว อย่ามาทำเหมือนพวกคนป่าเอาอีนี่เนี่ย ไอ้พวกนี้มันป่าเถื่อน เอ๊ะหนี โอ้ย แล้วพวกผมก็ไม่ผ่านนะทุกคน นี่ไงบอกแล้วผมไม่ผ่าน ตัวใหญ่เฮ้ย อืมจะผ่านไงเนี่ย เยอะแล้วด้วยเนี่ย คือผมก็ไม่ได้ใส่กรีดลงไปไง คือจะว่าไปผมไม่ได้ใส่กรีดลงไปนะครับมันก็ไม่ แต่มันไม่ผ่านเอง ใช้ปืนเละเนี่ย อืม เดี๋ยวนะขอ แกะเฮ้ย หยุด หยุด เนี่ย ไม่ยอมใจเย็นเลยนะไอ้พวกนี้ก็เยอะเกินเหลือเกินมาดูสิ เลเซอร์ระเบิดโต้ม โอ้ย เหมือนกูโดนเกย์เลยว่ะพวกเนี้ย เอาใหม่เอาใหม่ถ้าไม่ผ่านอ่ะ โอ้นี่มันด่าน final boss นี่ว่ะชิบหาย มันด่าน final boss ตรงนี้มันความยากเนี่ย อ้าว วูกีวูกีมีมีมีเกมวะเหรอ ปัดแม่งเลย ไม่ไหวแล้วไอ้พวกเนี้ย ไม่ไหวไอ้ปืนนี่แหละเออ ไปไหนกันเนี่ย นี่นี่
Chop, chop, chop.
มาดูสิ แกเข้ามาดิ นอน แก เนี่ยผมไม่พูด พูดอังกฤษได้หน่อยอะผมอะ ไอ้มีคนบอกว่าผมเป็นคนอังกฤษอะอะไรเงี้ย แต่ผมไม่ใช่ไงเออ ผมก็เป็นคนไทยไม่ใช่ลูกครึ่งอังกฤษซะหน่อยมาถามภาษาอังกฤษได้ไง หึ ผมว่าต้องผ่านได้ด่านเดียวแหละ ด่านนี้คือ final boss ของเรา ใช่ปะ ยากกว่านั้นเนี่ย แต่รอบนี้ไม่ยากครับ เราจะ no damage ไม่ได้เพราะมันมีพิกเวทนี่อยู่ ไอ้พริกตัวกลมๆอ่ะ โอ้ เฮ้ยผมหนีไม่ได้ หนีก็หนีไม่รอด พริกมันสตันนานจัดโอ้ หนีไม่ได้ใช่ไหม เออเนี่ยอัพเลื่อยพัดมาหน่อย นั่นไงว่าและด่านนี้แม่งเป็น final boss จริงด้วย ด่านหลังๆก็ยากกว่า final boss อีกนะครับ ด่านนี้มัน final boss สำหรับผมนี่ว่ะ เนี่ยยิงไม่ได้อ่ะ ใครบอกว่ายิงได้ยิงได้ไหน ดูดิ ยิงไม่ค่อยได้ครับไอ้ปืนเนี่ยเนี่ย นี่ยิงไม่โดนเนี่ยตัวข้างหน้าเนี่ย เออ ยากว่ะ บอกแล้วนี่มัน final boss จริง
Goodbye. Adios.
จะไม่บอสได้ไงนี่มันบอสนี่เนี่ย ถึงแม้ว่าด่านนี้จะไม่มีบอสก็ตามมัน raid boss ได้ว่ะเออ ด่านนี้มัน raid boss นี่ เงินก็ไม่พอเดะ จ้าปืนราคาสูงๆไม่ได้นะไอ้เลื่อย แต่ไอ้มีดอะผม อัพมาจนถึงเลื่อยพัดมาแล้วมันสูงสุดได้แค่เนี้ย เดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้ดีกว่า ผมยังไม่ถึงรอบที่สิบห้าเลย ถ้าไปอาร์ดิต้าก็ไม่ได้ครับ อันนี้ไม่รอดครับ เฮ้ยเช็คช็อตเหรอ สามสิบเปอร์เซ็นต์
You gonna clean this mess up?
นี่ราวหนึ่งครับผม ตอนแรกก็จะเป็นอันนี้อยู่ครับ ช่วงนี้ไอ้ด่านเนี่ยมันไม่ค่อยมีกล่องพยาบาลอะไรเงี้ย แสดงว่าเราต้อง เค โอ ง่ายๆไง
Chop, chop, chop. Food is good. Red up. Boo, baby, boo. You got no juice.
ดูดิ
Gonna clean this mess up?
โอ้
I thought I...
เนี่ย โอ้เกมมันกระตุกอะทุกคน มันใช้ เอฟ พี เอส เยอะเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปซื้อโทรศัพท์มาอย่างว่าไปอย่างนึง ผมโอนเงินเองไว้วันนั้นน่ะ เงิน TrueMoney Wallet ก็มีไม่พออ่ะ เออ
I told you, you ain't got no juice.
ต้องซื้อเอง คือพ่อผมไม่ซื้อผมก็ถึงกับบอกอีลอนมัสก์เลยครับอืม ผมว่าจะต้องลองใช้คริปโตอะไรเงี้ย ถึงกับบอกอีลอนมัสก์เลย อืม อืม
Dang it!
ใช้ปืนในพวกลูกซองอะ เออเพราะว่าลูกซองแบบอัพหลังๆมันจะเบาไงอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมพอแล้วเงี้ยยากจัดเอ้ย ยากว่ะพอ